สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกจะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆคะ ครูออยมีอะไรมาด้วยคะ อะไรเอ่ย ไข่ไก่ใช่ไหมคะ วันนี้การทดลองของเราจะเกี่ยวกับเรื่องของ ไข่นั่นเองค่ะ โอเค ถ้าเด็กๆอยากทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไข่ น้ำเปล่า เกลือ แก้วน้ำพลาสติกสองใบ เด็กๆคะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้การทดลองของเราก็คือการทดลองไข่จมหรือไข่ลอยนั่นเองค่ะ มาค่ะเด็กๆ เรามาทำขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไม่ยากเลยน้องๆ Nursery เค จี วัน ทำได้แน่นอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใช้น้ำเปล่านะคะเด็กๆ เติมลงไปในแก้วทั้งสองใบนะคะ ให้เท่าๆกันเลยค่ะ โอเคนะคะเด็กๆ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ไข่ดิบนะคะ ไข่ไก่นะคะเด็กๆนะคะ ใส่ลงไปในแก้วใบที่หนึ่ง แก้วใบที่หนึ่งนี้เราเป็นเพียงน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย ให้เด็กสังเกตดู เด็กคิดตามนะคะว่าเมื่อครูออยใส่ไข่ไก่ลงไปในน้ำ เด็กๆคิดว่าไข่ไก่จะจมหรือลอยคะ ครูออยให้เด็กคิดนะ และเด็กสังเกตดูการทดลอง one two three ไข่เป็นยังไงคะเด็กๆ ไข่ จมลงไปใช่ไหมคะ อยู่ใต้เลย ใต้แก้วเลยนะคะอ่าเด็กๆคะส่วนแก้วใบที่สองนี้ เราจะเติม เกลือค่ะเด็กๆ เกลือ เด็กเคยชิมเกลือไหมคะ เกลือรสชาติเป็นยังไงเอ่ย เค็มใช่ไหมคะใครกินเกลือเยอะๆ ไม่ได้นะคะ เพราะมันเค็ม เราจะเติมเกลือลงไปทั้งหมดประมาณห้าช้อนนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ครบห้าช้อนแล้วค่ะเด็กๆ แล้วเราก็จะคน ให้เกลือละลายนะคะ เมื่อเกลือผสมกับน้ำแล้ว เกลือก็จะละลายกลายเป็นน้ำเกลือนั่นเองค่ะ โอเค น่าจะละลายแล้วนะคะเด็กๆ หลังจากนั้น เราจะนำไข่ใบที่สองค่ะ ใส่ลงไปในแก้วที่มีอะไรผสมอยู่คะเด็กๆ เกลือนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สังเกตการทดลองดู เด็กๆคิดตามนะคะว่าไข่ไก่ เวลาครูออยเอาใส่ลงไปในน้ำเกลือแล้ว ไข่จะจมหรือจะลอยคะเด็กๆ เด็กๆดูนะ one two three ไข่เป็นไงคะเด็กๆ ไข่ ลอยใช่ไหมนะเด็กๆสังเกตดูนะ ถ้าแบบนี้ ไข่นอนลงไปที่ก้นแก้วเขาเรียกว่าไข่จมนะคะ ส่วนแก้วใบนี้ที่มีเกลือผสมอยู่ ก็คือไข่เป็นไงคะเด็กๆ ไข่ลอยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะการทดลองของเราเสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กสังเกตดูนะคะ เมื่อเราเติมเกลือลงไป ไข่จะเป็นไงคะ ลอยขึ้นมา โอเคค่ะ เด็กๆคะเรามาสรุปผลการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆคะแก้วใบที่ครูออยเติมน้ำเกลือลงไป ไข่เป็นยังไงคะ ไข่ลอยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเวลาเราเติมเกลือลงไปเนี่ยในน้ำเปล่า ทำให้ในน้ำเปล่ามีความหนาแน่น เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ไข่ของเราลอยขึ้นนั่นเอง ส่วนแก้วที่เราไม่ได้ใส่เกลือหรือว่าเติมอะไรลงไปทำให้ไข่จมอยู่ใต้แก้วนี่เองค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมทำการทดลองง่ายๆแสนสนุกแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปภาพส่งมาให้ครูออยดูเป็นผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ กิจกรรมวิทยาศาสตร์แสนสนุกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อุปกรณ์ก็เตรียมง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ วันนี้ครูออยขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ